มาถึงช่วงประชันเงาเสียงของเรา
เอาใครดีวันนี้
โอ้โหขวัญใจเลยพี่
ใครกัน
เสียงมีเอกลักษณ์วิธีร้องก็มีเอกลักษณ์ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์
พี่ป้างโอเคพบเลยครับ
พี่ป้าง
พี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์ครับเชิ
เชิญ
ญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้าง
ออกเพลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใหม่มาอีกแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
เพลงใหม่เพลงใหม
ครับนี่เพลงใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
่
เพลงใหม่ครับ
คนอะไรดูแบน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 ดำดำขาโตโตโต
ไม่ ไอตัวนั้นอะไรไอ
แต่ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงดำก็ได้แบนก็ได้ขาโตก็ได้แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ โดนแน่นอนเพลงนี้
เป็นกำลังใจแก่ทุกคน
เป็นกำลังใจแก่ทุกคนคือดูรวมๆอย่าดูเป็นส่วนๆไปอย่างผมนี่ถ้าดูเป็นส่วนๆนี่ไง
เดี๋ยวไม่มีเสน่ห์ พอรวมๆปั๊บ
มีเสน่ห์นี่
ไม่
อันนี้ออกใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งออกครับเพิ่งออก
เพิ่งออก
เพิ่งออกเลยนะฮะ
ผมดูแล้วเพลงนี้ออกแนวแบบน่ารักน่ารัก ออกวัยรุ่น
มันผ่อนคลายมากครับครับ
ธรรมดาเพลงป้าเขาจะออกหนักๆหน่อยไง
ดู
ครับ
หน่อย แล้วจะมีไหมแบบดูเดือดแบบดูเดือดจะตามมา
นะ
มันแล้วคือตอนนี้พยายามไม่บังคับตัวเองครับตอนที่เขียนเพลงรู้สึกอยากทำอะไรก็ทำมันออกมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อันนี้คุณไปเห็นใครแล้วคุณเลยเขียน อยากรู้คุณ
ผมหมายความว่า ป้างครับป้างมีอะไรเป็น inspiration หรือเปล่าอันนี้
ปังไปเห็นอะไรมาครับ
คือ
คือผมรู้สึกว่าเท่าที่อ่านมาตามโซเชียลอะไรผู้หญิงมักจะไม่พอใจกับความสวยของตัวเอง
นี่
ครับ
ถูกต้อง
ตามรายงานเขาบอกผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะรู้สึกว่าตัวเอง
ไม่สวย
มีเสน่ห์น้อยกว่าที่ตัวเองเป็น
มีเส้น อ๋อ
ถ้าให้คนอื่นมองเนี่ยคนอื่นมองเขาจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์สมมติเต็ม10ได้8แต่ถ้าถามตัวเขาเองเขาจะบอกเขา
เอา ตัวอย่างไหมคุณลองมองไปที่
ดำนั่นนี่ไง
นี่ไงเรียกเขาดีๆสิครับ
ได้เลยค่ะ
เสียเลยป้างกำลังจะเกิด inspiration
เพราะว่าใครๆก็เรียกว่าดำเสน่ห์ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ
ให้พี่ป้างตอบ
แน่ตัวอย่างที่ดีมากเป็น
คือ
อยากฟังอยากฟัง
ตัวอย่างที่ดีมากเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อยากฟังอยากฟัง
ที่ดีมาก
คือเขา ผิวแทนๆ
อ่า
เขาแขนก็ค่อนข้าง
ใหญ่
ใหญ่
อ่า
ขาก็ค่อนข้างโต
ใหญ่ไม่โตนะขาเขาไม่โตแต่เขาใหญ่นั่นเอง
อ๋อ แต่ว่าผมว่า
แคน
ทุกคนในประเทศไทยรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ถ้าว่าคนที่แบบไม่มีจุติเลย คือแบบไม่ได้จุติอ่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้จุติคือไม่น่าจุติอะค่ะ
แต่ยี่มีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์ไหม
เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะครับเนี่ย
เขามีเสน่ห์ของเขา
ครับ
โหเนี่ยแล้วเพื่อนโกหกเพื่อนบอกมีเสนียดตลอด
โอเคป้านี่วันนี้ต้องเชิญมาครั้งที่สองนะ
ใช่ใช่
ครั้งที่สองนะฮะเขาว่ายังมีคนที่
ใช่ฮะ
request เข้ามาเขาบอกเขาติดตามพี่ป้างมา20
ครับ
จะ 30 ปีแล้ว
ครับ
เขาบอกเลยเขาบอกเลย
ทำไมตามตั้งแต่เกิดเลยเหรอฮะ
เขาบอกเลย
ฮะ
20 กว่าปีผมตามมา
ครับ
ขอครั้งเดียววันนี้ผมขอมาได้ไหมขอเพียงแค่ได้ถ่ายรูปกับป้างผมก็พอใจแล้วนี่พูดคำนี้เลย
อ๋อ ตายตาหลับแล้ว
ตายตายหลับตอนนี้ตายแล้วผมก็ไปปลุกขึ้นมา โอเคเดี๋ยววันนี้มาเป็นต้นฉบับหน่อย
ครับ
นะครับ
นะฮะคุณป้างเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณทั้งวงครับคุณป้างเชิญครับทางนี้ทางขวาทางขวา
ทางนี้เลยได้พี่ป้างทางนี้เลย ง่ายกว่า
ป๋าคะ
อะไร
ถ้า พี่ป้าเขานั่งตัดสินอะแล้วให้เพื่อนเขานั่งอยู่ด้วยได้หรือเปล่าคะ
คนไหน
เจ้าคนไหนกัน
ที่มือกีตาร์ดิงดิงเนี่ยค่ะ
โอเค
ไปพบกับเงาเสียงคู่แรกกันครับ
เชิญครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไหนที่บอกว่าตายไปแล้วตาไม่หลับเลย
ประกาศไปแล้ว แม่
คนไหนพี่
ตายไปแล้วตาไม่หลับนี่
พี่ยังไม่
เดี๋ยวนี้คุณอะไร
ได้ร้องเลยโดนแป้งแล้วเหรอฮะ
ยังฮะยังฮะ
ยังไง
นี่โงกธรรมชาติ
เขาเป็นใครเนี่ยพี่
ติดตามป้างมา 20 กว่าปีมาครั้งนี้โดนป้างไม่ว่าขอให้ได้ถ่ายรูปกับป้างสักครั้งนี่คิดดูแล้วกัน
ป้างมา ยังไงฮะยังไงเล่ามา
อ๋อคือเมื่อ
ทำอะไรที่ไหนก่อนดีกว่าทำอะไรที่ไหนก่อน
อ๋อ ตอนนี้เป็นโค้ชสอนฟุตบอลอยู่ที่โคราชครับ
เป็นโค้ชฟุตบอล
ทีมอะไรครับ
โค้ชฟุตบอล เป็นทีมในตำบลครับ
เป็นทีมในตำบล
ในชุมชน
ไม่มีชื่อทีม
ไม่มีชื่อทีมไม่มีนักฟุตบอลด้วย
มีชื่อทีม SP มี
มีสิไม่งั้นจะไปสอนใคร
ตำบลอะไรพี่เล่นอยู่ตำบลอะไร
ตำบลหัวทะเลครับ
หัวทะเล
ทีมอบตอย่างเงี้ยเหรอ
อำเภอเมือง
ทีมอบตอำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับชื่อทีม SP Boy ครับ
ทีมหัวทะเล
ครับ
แล้วติดตามคุณป้าขนาดไหนยังไง
ผมเคยประกวดร้องเพลงพี่ป้างตอนปี39ครับ
ปี 39 นี่ปี
ครับ
59 20 ปีไหมประกวดร้องเพลงได้ที่เท่าไหร่บอกเขา
ที่สองครับที่สองครับ
ไปไงนี่
ประกวดสองคน
เห็นป้างไหมวันนั้น โมโหไหมโมโหไหมอย่าโมโหเราใจเย็นเราใจเย็นเราเป็นโค้ชฟุตบอลแล้วใจดำ
ประกวดคนเดียวครับ
แล้วทำไมได้ที่สองวะ
กรรมการยังให้ที่สองเลยอ่ะคิดดู
ได้ไอ้บ้า ประกวดคนเดียวได้ที่สองได้ไงประกวดหลายคนไหมประกวดหลายคนไหมเขาประกวดทั้งหมดกี่คน
เยอะครับ 20 กว่าคน25 คน
20 กว่าคนเคยเห็นป้างตัวจริงไหม
เคยที่อุดรครับตอนนั้นไปเล่นคอนเสิร์ต
เคยเห็นที่อุดรเห็นบอกว่าอยากจะถ่ายรูปกับป้างแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะอะไรฮะ
ตามพี่ไม่ทันครับแกลงเวทีแล้วผมวิ่งไปถ่ายรูปไม่ทันครับ
อ๋อแล้วยังไงแล้วเลิกร้องเพลงเลยเหรอ
ไม่ครับเป็นคนชอบร้องอยู่ในรถคนเดียวครับ
ร้องในรถคนเดียว
เป็นคนขี้อายครับไม่กล้าร้องให้ใครฟัง
ขี้อายด้วยขี้อายด้วยร้องในรถคนเดียว
ก็ไม่มีใครรู้สิว่าเหมือนไม่เหมือน
มีแฟนครับแฟนรู้ครับแฟน
แฟนรู้อ๋อแฟนรู้
ภรรยา
ภรรยา
แล้วทำไม
มาไหมมาไหม
คนไหนแฟนคุณ
คนนี้
คนไหนเอาตัวอะไรมา
ภรรยาโอ้ภรรยากับสามีคนละหุ่นเลยแต่ดูมีเสน่ห์ฮะโดยรวม
มีเสน่ห์จริงเลยอ่ะ
โดยรวมดูมีเสน่ห์
นี่เป็นเธอเป็นแฟนคลับพี่ป้างใช่ไหมโอ้นะ
เขาจะชอบอะไรผมร้องคาราโอเกะเขาก็จะ
ไป
ไปฟัง
ในตู้ไปนอนหลับครับ
เอา
เดี๋ยวนะคุณไปนั่งร้องคาราโอเกะในตู้เมียไปนอนหลับในตู้
งงว่ะ เป็นภาพคนหัวงอกคนหนึ่งร้องเพลงแล้วมีผู้หญิงอ้วนนั่งหลับอยู่ มันใช่ไหมเนี่ยเพลงป้างไม่น่าหลับนะน้อง
ข้อมูลที่ผมได้มาเขาบอกว่าเขามาประกวดวันนี้เพราะว่าเมียเขาเนี่ยดูเขาก่อนประกวดป้างแล้วบอกว่าดูแล้วไอ้สี่คนนั้นน่ะสู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอก
โอ้โห
ใช่ป่ะใช่ป่ะ เมียบอกเลยไอ้คนแชมป์อ่ะสู้แกไม่ได้หรอกไอ้งอกไปเชื่อกู
จริงป่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พี่ครับเขาคงไม่เรียกผัวว่าไอ้งอกหรอก
ใช่ไหมเมียบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมนี่แต่ไม่กล้าพูดที่สาธารณะอายเหมือนกัน วันนี้เลยมานะ
ครับ
โอเคแต่ว่า
แสดงว่ามั่นใจ
ที่มาวันนี้ตกลง
พี่ให้เขาถ่ายรูปก่อนไหมการตกรอบ
โดนแป้งเขาไม่ว่าใช่ไหมขอให้ได้ถ่ายรูปกับป้างโอเคเชิญ
ถ่ายก่อนเพราะเดี๋ยวโดนอาจจะโดนแป้ง
พี่ป้างครับขอถ่ายรูป
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ไปหาพี่ป้าง
เมียมีกล้องไหมเมียมีโทรศัพท์ไหม ถ่ายจะได้สบายใจซะ
คลิกลงไปด้วย
เดี๋ยว เราเป็นเมียเขาเหรอ อ๋อมาด้วยกันอ๋อโอเคถ่ายรูปกับพี่ป้าง โอเคละ
ไปที่เขาไปด้วยกัน
เมียถ่ายด้วย
โอ้โหหุ่นคนละ
เนี่ยดู
มันมีเสียงฮือฮาเลยพี่โอ้โห โอ้โหต่างเยอะ
สำเร็จแล้ววันนี้อ้าวเข้าตู้เลยให้
เฮ้ยยังไม่ได้ร้องพี่ร้องก่อน ยังไม่ได้ร้องครับพี่
อายุไหนปีนี้
37ครับ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ผมนึกว่ามี40กว่า
37ทำไมเมียใช้ทำอะไรหัวงอกขนาดนี้เนี่ย ถามจริง
37 เองเหรอ
ทำไมเครียดเหรอชีวิตเครียดเหรอหรืออะไรหรือว่าอะไร
กรรมพันธุ์ครับ
กรรมพันธุ์แพ้ผมมีลูกไหมคุณมีลูกไหม
ที่บ้านผม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
อยู่กับแฟนมา18 ปีไม่มีลูกครับ
พี่จะแนะนำว่าให้ไปที่สกล มีปลิง
ระดับเคยประกวด
เคยประกวดไปแล้วนี่ที่สองไงไอ้ที่หนึ่งนี่ตายไปแล้วไง
นี่ที่หนึ่ง
อย่าบอกว่าได้ที่หนึ่ง
คุณ
นะ
ต้น
ครับ
นะฮะคุณต้น
ต้น
ทำงานอะไรครับ
เล่นกีตาร์ครับเป็น
เล่นกีตาร์เป็นอาชีพ
ใช่ครับ
มีร้านไหมหรือว่าเล่นข้างถนนหรือว่าเล่นใต้สะพานลอยหรืออะไร
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านเล่นที่บ้าน
ใช่ครับ
ได้ตังค์ยังไงอ่ะ
ก็ได้ตังค์
มีนักเรียนมาเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ
สอนกีตาร์
สอน ครับ
แม่
แหม ตอบให้มันยากทั้งนั้นอ่ะ
อยากจะกินอะไรที่ขับลมแล้ว
โชว์กีตาร์ให้ดูบ้างสิคะ
ดีขึ้นด้วย
โชว์
โชว์หมายถึงเล่นใช่ไหมเลย โอ้โหโชว์เก่งมาก
ไม่ใช่เวลาให้ตีเนี่ยเป็นเพลงอะนะ
ครับ
ตั้งสายมายังนี่
นั่นแหละครับ
เล่นสิ
เห็นพี่ดูเล่นอยู่ไง
ดูที่ไหนแล้วโดนดู
นี่ดูนั่นเยอะ พี่ผมว่ามันไม่ปกติแล้วไอเนี้ย
ถามจริงเคยมาใส่คว่ำเมื่อไหร่ เร็วเล่นกีตาร์
เล่นให้ฟังว่าเก่งๆเขาเล่นกันยังไงอยากดู
ออกแนวไหน
อ่ะตายแล้ว
ไม่ต้องแล้ว สอนที่ไหนนี่สอนที่ไหนบ้านอยู่ไหนอ่ะบ้านอยู่แถวไหน
อยู่นวมินทร์ครับนวมินทร์
อ๋อนวมินทร์อ๋อสุขาหนึ่งสุขาหนึ่งเล่นไงเนี่ยเล่นเป็นอะไรได้
ใช่ครับ ได้พี่ได้
กีตาร์
เล่นยังไงได้เล่นตีอย่างนี้
คุณเรียกคุณ
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้แล้ว
ลูกพี่อายุอะไหรอายุอะไหร
37ฮะ
37เท่ากัน
เท่ากันเลย
ตายแล้วคนหนึ่งหัวงอกคนหนึ่งหัวล้าน อันนี้ตั้งใจ
ผมตั้งใจเหมือนพี่ป้าง
ให้เหมือนพี่ป้าง
ใช่
เกรงใจพี่ป้างไหมเกรงใจพี่ป้างไหม ไอ้มีใครบอกว่าคุณร้องเหมือนป้างไหม
มีครับเวลาไปเล่นแล้วเขาแบบเฮ้ยร้อง
อ๋อมีเล่น
เสียงเหมือน
นอกจากเราสอนกีตาร์แล้วเรายังไปเล่นทัวร์ตามงานด้วยเล่นเป็นป้างว่างั้นเถอะ
เล่นเป็นเราเนี่ยนะฮะ
เล่นเป็นเราแต่ร้องเหมือนพี่ป้างซะงั้น
ใช่ครับ
โอ้เราพอใจไหมที่เหมือนป้างหรือว่าไม่ชอบไม่อยากจะเหมือนป้างร้องเพลงคนอื่น
ไม่คือร้องเพลงคนอื่นไม่ค่อยได้
อ๋อร้องได้แต่ป้างชื่นชอบพี่ป้างเพราะอะไรเพราะอะไรชื่นชอบพี่ป้าง
เพราะร้องเพลงคนอื่นไม่ค่อยได้ครับเพราะร้องเพลงคนอื่นไม่ค่อยได้ครับ
โอเค
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
คือไม่รู้ชื่นชอบพี่ป้างมากนะแต่ว่าร้องเพลงคนอื่นไม่ได้ร้องได้แต่ป้าง
คือเล่นเสียงมันใกล้เคียงกับพี่
เสียงใกล้เคียง
เสียงใกล้เคียง โอเคเอาเพลงอะไร
ทำอะไรสักอย่าง
ไอ้เพลงนี้เพลง
ยอดฮิตเลยยอดฮิต
ของเขาพี่ป้างขอตัวอย่างหน่อย พบเลยทำอะไรสักอย่างเชิญ
ผมมาเป็นแฟนเพลงผมว่าผมเลือกได้เลย
ใครถามพี่
อยากบอกอยากบอกอยากบอก
ถามเมียป่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมันต้องถามเราจะได้รู้
ถามพอใจไหมสบายใจแล้วตอนนี้สบายใจถ่ายรูปเรียบร้อย
นะ นะให้กรรมการเลือกก่อนนะฮะช่วยกันเชียร์หน่อยเอหรือบีดีครับเอหรือบี
ใจเย็นอย่าอ้าปากเดี๋ยวมันเข้าปาก
โอ้ยโอ้ย สมคำล่ำลือ แม่เมียบอก
เดี๋ยวผมเอากระดาษ
อ้วกเนี่ยเหมือนก็เยอะ เอ้ นี่
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะคุณอ้ำ
คุณอ้ำ
จริงๆคู่นี้หอมมองว่าเป็นคู่ชิงได้เลยอ่ะเหมือนมากแล้วคุณต้นก็ร้องดีแต่โดยเนื้อเสียงของคุณอ้ำบวกกับการแกะสำเนียงพี่ป้างมานี่คือป้างเลยอ่ะ ถ้าพี่ป้างไม่ว่างคุณไปรับงานแทนเขาเลย
ที่จัดให้พี่อ้ำเนี่ยผมว่าเขาสมควรเป็นแฟนคลับที่แท้จริงติดตามมา 20 ปีเพราะว่าสำเนียงทั่ว
พี่อ้ำคะถือไมค์
ถือไมค์ดีๆครับ
ไม่ต้องประกาศสัญญานุภาพ
พี่ต้นน่ะร้องเป็นนักร้องแต่ว่าไม่ได้ร้องเป็นคุณป้างแต่ของพี่อ้ำอ่ะผมฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นพี่ป้างมากกว่า
จิตวิญญาณเลยอ่ะจิตวิญญาณนะฮะ
แต่ว่าของพี่อ้ำเนี่ยเขายังดูเขินๆไปนะพี่ผมไม่รู้ว่าเข้าไปรอบที่แข่งอีก2คนแล้วเขาเข้ามาเขาจะยังไง
เฮ้ยแต่เมียเขายืนยันนะว่าแชมป์คนนี้สู้มีปัวเขาไม่ได้นะ
ชอบทั้งคู่เลยค่ะทั้งคุณอ้ำแล้วก็คุณต้นนะคะ
คุณต้นร้องดีไหมเอางี้ก่อน
คุณต้นร้องดีกว่าต้นฉบับค่ะ
จะร้องเพลงกับต้นฉบับได้ไงเรา
ก็คุณต้นน่ะร้องเพราะจนเกินไป
ร้องเพราะไป
จริงแล้วพี่ป้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนเสียงเพราะแต่เสียงเขามีเสน่ห์
เอาเป็นคนมีเสน่ห์
เหมือนเพลงของพี่เขา นี่นะคะคุณโดนแป้งไปคุณเหมือนนาคเตรียมบวชมากเลยนะคะ แต่ว่าคุณอ้ำคะก็อย่างที่หอมบอกเซอร์ไพรส์มากๆเลยวันนี้คุณเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูแล้วแบบเหมือนคนแบบร้องเพลงไม่เป็นนะคะดูจากภายนอกแต่ร้องเพลงออกมาแล้วเพราะมากๆเลยนะคะ
อารมณ์ดีนะเขา
อารมณ์ดียิ้มตลอดเวลาเลยเห็นฟันล่างฟันบนเลยเห็นทุกซี่เลยอ่ะ อยากเป็นเมียคุณจัง
เดี๋ยวเขามีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มาลืมไปค่ะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับเมียเขา
ผมว่าทั้งคู่ใครก็ได้นะเสียงนี่โทนเดียวกันเลยแต่ผมมาดูอารมณ์และ feeling ของคุณอ้ำเนี่ยละไม้คล้ายพี่ป้างมากกว่าด้วย feeling นะพี่ต้นก็เสียงดีนะครับผม
แต่เขาไม่เลือกเท่านั้นเอง
เสียงของ ป้างเนี่ยเขาจะเหมือนกีตาร์ที่เปิด tremolo อะ
อะไรตัวอะไรวะเนี่ย tremolo
เปิดเสียงสั่นแบบคือเขามีสั่น auto อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอ้ำเนี่ยเสียงยังไม่คมหรือแข็งเท่านุ่มไปนะครับแต่คล้ายมากในเรื่องของวิธีการคุณต้นเนี่ยจะเหมือนช่วงเสียงที่ขึ้นเสียงสูงแล้วนิดหน่อยแต่ว่ายิ่งร้องไปยิ่งร้องไปยิ่งเป็นตัวเองมากขึ้นเพราะงั้นคุณอ้ำก็เลยคล้ายกว่าเยอะ
โอเคครับขอบคุณมาก
ชัดเจน
5-0 นะชัดเจนพี่ต้นอาบน้ำด้านนี้นะครับ
เชิญ
ไปพี่
เชิญเลยครับ
ไป
เดี๋ยวเขามีคนพาไป
นั่งตักเมียได้ตรงนี้
มาดูคู่ที่2กันครับเชิญเฮ้ยผมจำคุณได้แล้ว
แชมป์เก่าแชมป์เก่าแชมป์เก่า
เล็กคาราบาวใช่ไหม
โทนเสียงมันคนละคีย์เลยเนี่ยพี่ลูกพี่ใช่ไหมพี่บ๊อบบี้
โดยส่วนตัวผมชอบพี่ป้างนครินทร์ครับ
ในส่วนตัวชอบพี่ป้างนครินทร์
ครับ
หลายๆเพลงที่พี่เขาแต่งขึ้นมานะครับมันเหมือนเข้าไปในแบบ
อนูชีวิตของพี่
ชีวิตของใครหลายๆคนนะครับ
คือซึ้งเลยประทับใจ
ประทับใจครับ
แล้วทำไมพี่ไม่แต่งตัวเป็นป้างล่ะพี่ ทำไมพี่แต่งตัวเป็นเล็ก
ผมทำได้ที่สุดเท่านี้ครับ
ผมพยายามแล้วเคยลองแล้ว
ผมทำได้ที่สุดเท่านี้
ครับผมยังมีเพลงหนึ่งที่มันเข้าไปใน
ใจโดนใจ
ครับโดนใจ
พี่โดนใจ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ฉันจะทำยังไง เมื่อสัญญา เคยตกลงไว้ด้วยกัน ลองคบกันอยู่ เราได้แค่นี้ ตามันจะไหลครับผม
โอ้น้ำตาจะไหลทำไมถึงชอบเพลงนี้เพราะอะไรเนื้อหา
เนื้อมันทำไม
ทำไมมันโดนยังไง
ก็
มันบอกว่า
อาจจะเคยอกหัก
ทำไมเราเคยไปจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่ชอบเพราะอะไรเพราะหนวดเราว่าเพราะหนวดเรามันหนวดเขี้ยวอย่างงี้หรือเปล่า
น่าจะ
น่าจะใช่อย่างนั้นนะแล้วทุกวันนี้ยังขับแท็กซี่อยู่ไหม
ขับอยู่
มีคนขึ้นไหมมีคนขึ้นไหม
ไม่เคยเจอแท็กซี่หน้าอย่างนี้เลยนะ
ก็มีหลายครั้งที่ถูกปฏิเสธนะครับผม
เอาเหรอ
ก็เลยพ
กอะไรไว้
พกมาว่าถ้าเห็นรูปแบบนี้นะครับก็คือตัวผมนะครับ
ไอ้บ้านี่รูปไม่ต้องดูข้างในเต้เอารูปมาแปะทับได้ไงเรา
นี่ข้างในเป็นรูปตัวคุณหรืออะไร
ใช่ครับ
บัตรคุณเองขอดูได้ป่ะแกะ
ลอกออกได้ไหม
ได้ครับ
เกิดรูปเล็กเขา
เอ๊
ติดรูปเดิมดีกว่า
น่ากลัว
เฮ้ยรูปนี้น่ากลัวกว่าอีกพี่ป้า
ใครจะกล้าขึ้นเนี่ย
ถามจริงนี่ถ่ายตอนติดคุกหรือเปล่าหรือว่าอะไร เป็นคนเรียบร้อยนะจริงๆ
เป็นคนเรียบร้อยแต่ไว้หนวด
วันนี้มี
วันนี้มีอะไรฮะ
ของมาด้วยนะครับผม
มีของมาด้วยอุ้ย
นายธนากร
เป็นทองเหรอฮะเอาทองมาเหรอฮะหรือว่า
พี่รบกวนพี่เปิดดูครับ
อ้าวไม่ใช่เว้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ฝาครั้งที่แล้วไงพี่กิ๊ก
ไม่มีอะไรเลย
ฝาอันนั้น
เหรียญพี่
ฝาน้ำของพี่ป้าง
คุณเก็บไว้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เป็นลายเซ็นพี่ฮะพี่ป้างฮะ
ลายเซ็นป่ะ
ฝาน้ำครั้งที่แล้ว
ฝาน้ำครั้งที่แล้วฝาน้ำครั้งที่แล้วพี่ป้างเขียนเขาเก็บไว้แล้วบูชาฮะตอนนี้
อ๋อนี่ไปโยนเขาใส่สำลีกันกระแทกด้วย
เหรอ
โอ้โหยังกระทองเลยอ่ะเก็บยังกระทอง
เก็บอย่างกับหลวงพ่อเนี่ย โอ้นี่ชื่นชมมากเลยว่างั้นเถอะโอ้ยอย่าไปเก็บใส่ในกางเกงดิเอาไว้นี้จะได้ใกล้หัวใจ
โอ้โห อันนี้มาป้องกันแชมป์เชิญทางนู้น
ครับผมเชิญด้านนู้นบ้างครับ
คุณพี่ครับ
นะ
ครับผม ก็ดีมัวแต่มองคุณต้นหอมอยู่
ทำไม ฮะไม่เคยเห็นสิ่งแปลกประหลาดในโลก คุณนัทหรือคุณมนัทคุณทำอะไรฮะ
หลายอย่างครับ
อะไรอย่างทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีรับเหมาครับรับเหมา
ก่อสร้างหรือว่าเป็นหัวหน้างานสร้างตึกเลยอย่างนี้
ก็เป็นบริษัทของตัวเองแต่ทำไม่ได้ใหญ่มากก็คือ
เป็นกิจการของตัวเองเลย
ต่อเติม
แล้วก็ทำอะไรอีกร้องเพลงไหม
จ็อบพิเศษก็พวกขายอะไรรถบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยครับ
ขายบิ๊กไบค์ด้วย
ขายอะไรบิ๊กไบค์ด้วยเช่น
windshield ข้างหน้าอะไรเงี้ยผมจะ
สั่งเข้ามาเอง
ใช่ครับแล้วจะเป็น
สั่งจากจีนแล้วบอกมาจากอิตาลี
เฮ้ยทำไมรู้ รู้วะ
ที่ซื้อไป windshield โดนฝนกระจกแตก
แล้วเป็นนักร้องด้วยไหมนักร้อง
นักร้องไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ร้องทั่วไปตามข้างบ้าน
ทำไมไม่ร้องในบ้านเราล่ะ
ข้างบ้านตั้งวงเล่า
อะไรอย่างนี้ร้องในวงเล่านักร้องวงเล่า
มาอย่างนี้อีกแล้ว
แล้วมีใครบอกไหมว่าเราเสียงเหมือนป้างคุณ
ก็มีบอกบ้างครับแล้วก็มีล่าสุดก็มีลูกชายบอกว่า
โอ้มีลูกแล้วเหรอ
ใช่
อายุเท่าไหร่เอง
อายุ36แล้วครับ
คุณเนี่ยนะ
ใช่
36แล้วเหรอ
ครับผม
โอ้นี่เรากันคิ้วลงมาใช่ไหม
คิ้วต่ำครับ
หัวก็เป็นอย่างนั้นเอง ใครจะบ้ากันคิ้วต่ำลงมา
ลูกบอก
ลูกกี่ขวบ
ลูกตอนนี้ก็อายุ4 เดือนนะ4 เดือนนะ
เอา
เดี๋ยวลูก4 เดือนลูกรู้ความแล้วเหรอลูกอย่าแอะ
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ร้องไป
แล้วลูกว่า
เขาไม่ร้องไห้แสดงว่าเขาก็ชอบเขาชอบแล้วแสดงว่าเราเหมือน
เราตีความอย่างนี้
ตีความครับตีความ
ว่าถ้าลูกหยุดร้องนี่แปลว่าลูกชอบ
ใช่ฮะ
หรือลูกหลับดีกว่าหลับดีกว่า
กูทำเป็นหลับ
ทำเป็นหลับดีกว่าพ่อจะได้หยุดรำคาญมากเลยอย่างนี้คุณแชมป์นะคุณต้องผ่านเขาให้ได้ก่อนนะ
ก็ตอนแรกมาก็ความมั่นใจก็ 50-50 ใช่ไหมครับ
โอ้ยัง 50 50
ใช่พอเจอคุณบ๊อบบี้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นเป็น 90
โอ้โห เฮ้ยจริงป่ะกำลังจะพูดว่านึกว่ารถ
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
ตายแน่
เป็นไงเล่า
90 นี่โดนแป้งแน่นอน
ไปโดนใจเพลงพี่ป้างตอนไหนเนี่ยเขาคนขวัญใจเนี่ย
ผมก็โตมากับเพลงพี่ป้างเนี่ยสมัยเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเพลงแรกที่ผมฟังก็สบายดีตอนนั้นเป็นเรื่อง Alternative Rock ที่มาใหม่ๆเลยในเมืองไทยผมก็เลยอยากตั้งวงขึ้นมาเลยเพลงแรกของวงผมก็คือสบายดี
เป็น inspiration
สุดท้ายวงผมแตก
เป็นไงวงแตก
เล่นได้เพลงเดียววงแตกจบ
เล่นเพลงเดียววงแตก อ้าวแต่ไม่เป็นไรเราก็ชอบเพลงพี่ป้างนะว่างั้น
ครับ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
แก้วตาขาร็อกครับ
แก้วตาขาร็อกเชิญ
ขาล็อกอันตราย
นี่พี่ป้างนี่แต่งเพลงด่าตัวเอง พี่ขาล็อกไม่เหรอพี่ป้าง แต่นี่ออกแนวลูกทุ่ง
ใช่ครับเป็นลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งแต่ร้องสไตล์ป้างเว้ย
แล้วด่าตัวเอง
ด่าตัวเองด้วยพวกขาล็อกนี่มันอันตราย
มีเมียหลายคน
มีเมียหลายคน
มีคนเดียว
มีคนเดียวอะไรครับอะไรครับว่าไงครับพี่บ๊อบบี้
อันนี้เป็นรุ่นแรกครับผม
รุ่นแรกรุ่นหนึ่ง
มีรุ่นสองไหมฮะ
รุ่นสอง
อยากจะได้
รุ่นสอง
รุ่นสองรุ่นสอง
ต้องเก็บรุ่นสอง
สิ่งที่ผมกลัวเลย
คือ
เหรียญพี่ป้างเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องชิงเหรียญป้างมาให้ได้
ว่าต้องขวดนั้นเลยนะ
คุณต้องผ่านบ๊อบบี้แล้วอย่าลืม
ต้องให้คนชนะทีเดียว
ให้คนชนะให้คนชนะเอา
อ้ำ20 ปี คนชนะจะได้เหรียญป้างไปโอ้โหเหรียญป้างอ่ะแก้วตาขาร็อกเชิญ พี่ดูนี่เขาแฟนตัวจริงนะพี่ดูเนี่ยเขานั่งฟังอยู่เลยอันนี้มีขาดไหม
อันนี้สูสีแต่ผมว่ากลายเป็น คู่แรกดีกว่าคู่แรกดีกว่า
โอ้โหอ้ำเนี่ยโอ้โหอ้ำเอาแล้วมา
เชิญครับ
เชิญครับเข้าในตู้เลยเชิญอยู่ที่กรรมการของเราก่อนนะฮะเอ หรือบีครับเอหรือบี แพ้สูสีเลย3-2
ใกล้เคียงกันมาก
ออกมาเหมือนที่พี่ดูเขาบอก
ใกล้กันใกล้กัน
คือหอมว่าเพลงนี้ไม่เข้าทางของทั้งสองคนเพราะว่า
เป็นได้
เพลงนี้มันเป็นเพลงลูกทุ่งพี่ป้าอาจจะมีการเอื้อนสำเนียงลูกทุ่งออกมาบ้างมันก็เลยทำให้หอมฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ตอนที่คุณบ๊อบบี้ร้องเพลงอื่นของพี่ป้างอ่ะเหมือนมาก
เหมือนกว่าเนาะ
ใช่หอมก็เลยเลือกคุณบ๊อบบี้เพราะว่าเนื้อเสียงเนี่ย คล้ายของพี่ป้างมากที่สุด
ในความรู้สึกผมนะเพลงที่พี่บ๊อบบี้ร้องก่อนหน้านี้ ฟังแล้วยังดีกว่าเพลงเมื่อกี้ เหมือนกว่าเยอะเลยฮะแต่ว่าถ้าไปเทียบกับพี่นัทแล้วเนี่ยพี่นัทยังอะไรนะความเสียงกระเสาอะไรยังไม่เท่ากับพี่บ๊อบบี้ก็เลยให้พี่บ๊อบบี้
ดิฉันว่าเพลงของพี่ปังเนี่ยนะคะ
ป้าง
โอ้ตาละมองแวบเดียวนึกว่าพี่ปังมา
ปัง
ก็ไม่รู้เห็นมีเขาทรงผมเหมือนกันน่ะ
ป้าง
คุณนัทเนี่ยตักว่าที่ตักชอบคุณนัทเนี่ยเพราะว่ามันออกมาเป็นธรรมชาติเป็น feel แบบธรรมชาติดีแต่ว่าพี่บ๊อบบี้แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยเพลงนี้นะพี่บ๊อบบี้เนาะมันไม่เข้าปากพี่บ๊อบบี้อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยพอฟังปุ๊บก็จะออกไปทางพี่เล็กมากกว่าเพราะเพลงนี้มันออกลูกทุ่งไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่อาร์มเพลงนี้ออกลูกทุ่งตกลงพี่จะร้องแนวไหนกันแน่พี่จะร้องแนว
ไม่เพลงนี้ก็ จะอะไรอย่างนี้ไม่ชอบไปหาเรื่องเขา
ชอบหาเรื่องเขา
ครับวันนี้พี่บ๊อบบี้รู้สึกว่าร้อง drop กว่าครั้งที่แล้วนะครับแต่คุณนัทรู้สึกวันนี้มาดีนะมาสู้กับแชมป์เก่าได้ขนาดนี้ผมว่าเก่ง
ผมเห็นด้วยที่ ไม่ค่อยเหมือนทั้งคู่นะฮะแต่ว่าคุณบ๊อบบี้ก็ยังคล้ายกว่า เพราะว่าคุณนัทเนี่ยเวลาร้องแล้วเสียงออกมาเสียงเปิดเกินไปป้างเสียงเขาจะวนๆค้างๆอยู่ในปากในคอนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เรื่องของความกระสันพี่ ไป
หา
ถ้าร้องขนาดนี้ต้องไปอดยานะฮะ
ไม่ก็ไปหาหมอนะครับพี่
พยายามให้คล้ายยากฮะแต่ผมว่าเสียงคุณนัทเปิดไปคุณบ๊อบบี้ยังมีความคล้ายกว่าถึงแม้ว่าจะไม่คล้ายมากก็ตาม
โอเคขอบคุณครับ
3-2
3-2ถือว่าสูสี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่บ๊อบบี้จะต้องเจอกับคุณอ้ำ
คุณอ้ำมาเชิญตาคุณละเอาละ
คู่ชิงของเรานะครับแชมป์เก่าคุณบ๊อบบี้จะมาปะทะกับคุณอ้ำแฟนคลับของคุณป้าง
แต่ผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้บ๊อบบี้อาจจะแรงตกไปสักเล็กน้อย
ทำไมอะครับพี่เขาเป็นอะไร
ควงกะแท็กซี่
จะร้องในรถก็เกรงใจผู้โดยสาร
ส่วนทางด้านนี้
ครับ
มีเมียคอยบิ้วอยู่ตลอดเวลาทำจริงเมียดุไหม
นิดหน่อย
เมียชื่ออะไรนิดหน่อยนะ
ชื่อตุ๊กครับ
ชื่อตุ๊กตุ๊กดุไหมตุ๊กดุเขาไหม เขาดื้อ
เขาดื้อโอ้โห เหมือนครูเลยอะ
ตกลงลูกหรือผัว
มีนี่แหละดื้อดื้อ
หัวเราะตลอด
อยู่บ้านร้องไห้พอแล้ว
ชมพู่คุณอย่าเอาชีวิตของคุณมาเปรียบเทียบกับคนอื่น
ผมเข้าใจ
อ๋อเข้าใจเลยว่าไอ้พวกออกมานอกบ้านแล้วหัวเราะตลอดเวลา
โอเคพี่ป้างเอาเพลงอะไรดีอะ
อากาศดิ
อากาศอากาศพี่ป้างนี่ร้องเพลงนี่ใช้อารมณ์เยอะจริงนะ
ใช่แล้วมีประมาณ7ระยะใหม่ว่าใกล้แค่ไหนยังกับทรอมโบนเลยฮะ
เขาร้องหลายอย่างในเพลงเดียวเสียงเต็มเสียงหลบอะไรเงี้ย
อ๋อมันเป็นกลไกนะมันเป็นกลไก
เทคนิคด้วย
ครับพี่เดี๋ยวผมขอ
อะไร
อะไร
ขออนุญาตพี่เล็กคาราบาวด้วยครับ
ขออนุญาตพี่เล็กว่า
พี่เล็กทำไม
มาร้องเพลงแบบนี้
แต่งตัวอย่างพี่เล็กแต่ว่าร้องเพลงแบบพี่ป้างขออนุญาตด้วยฮัลโหลพี่เล็กครับฮัลโหลพี่เล็กครับ
ใช้โทรศัพท์เอางี้ดีกว่าฮะสุดท้ายฝากให้ทุกคนนะที่โบกแท็กซี่ของคุณบ๊อบบี้ไม่ต้องกลัวแกเพราะแกเป็นคนใจดีนะฮะฝากด้วยเปิดหน้าแบบนี้ฮะไม่มีปล้นฮะฆ่าอย่างเดียวครับ
ไอ้บ้า ใจดี
โอเคพบเลยอากาศเชิญ
โอ้โห แจ่มเลยแจ่ม
ผมว่านะเสียงอาจจะใกล้เคียงกันมากนะมันอยู่ที่เทคนิคหรืออะไรใดๆแต่อยู่ที่ความชอบพี่ป้างเลย
ชอบคนไหนยกคนนั้นครับ
เอาละเดี๋ยวพี่ป้างเลือกนะฮะจะได้1 ล้านจากพี่ป้างนะครับและสุดท้ายได้ร้องประกบคู่ป้างนครินทร์เลยศิลปินต้นแบบศิลปินในดวงใจของเขาเอ หรือบีครับ
เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆออกมา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เมียบอกแล้ว
สมคำล่ำลือไว้ พี่ป้าง
เป็นยังไงล่ะ
เชิญทางนี้เลยพี่ป้าง
ร้องดีจริงนะเขาร้องดี
เห็นไหมคุณอ้ำ
ขวดน้ำมา
บอกแล้วว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่ พี่ป้างวิเคราะห์วิจารณ์เลยวิเคราะห์วิจารณ์เลย
ร้องได้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าอ้ำใส่รายละเอียดในอารมณ์เยอะ
นี่
รายละเอียดของเล็กๆน้อยๆของอารมณ์อ้ำแบบจำลองได้แบบค่อนข้างเหมือนเลยในขณะที่บ๊อบบี้ก็ร้องดีแต่ว่ารายละเอียดของอารมณ์ที่เป็นแบบ ขยายไปมากๆเนี่ยอ้ำก็ทำได้ดีกว่าหน่อยนึง
นี่เพราะว่านี่มีเมียคอยติวไง
เมีย
คอยติวไงทุกเม็ดไง
เมียติว
เมียติวเอาถาดตบกระบาลน่วมหมดเลย
ที่งอกนี่
ตีจากหัวดำหัวงอกเลย
เป็นที่มาของคำว่าเชื่อเมียแล้วได้ดีเชื่อเมียแล้วได้ดี
จริงๆเมียชอบเพลงพี่ไหมครับ
ชอบไหมชอบทุกวันนี้ได้อย่างนี้เพราะว่าเสียงเหมือนคุณนะคุณรู้ไหม
ถ้าเสียงไม่เหมือนไม่เอา
ไม่รู้มาก่อนพี่ป้างครับ ช่วยเซ็นให้น้องเขาหน่อยครับพี่ป้างครับ
รุ่นสองไปอยู่กับเราแล้วนะกลับมาทวงกันเองนะรุ่นสาม
นี่ให้น้ำป้างไปด้วยเฮ้ยให้น้ำไปด้วยสิ
ให้ไปทั้งขวดเลย
พี่ป้างให้แต่เหรียญเลยไม่ให้น้ำด้วย
ช่วงท้ายพี่ป้างจะให้โอกาสคุณอ้ำมาได้ร้องเพลงกับพี่ป้างเลย
ไอ้ร้องคู่เลยตอนนี้โอ้โหสุดยอดโอเควันนี้ขอบคุณพี่ป้างก่อนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ